เห็ดหูหนู ความจริงที่คุณต้องรู้ก่อนกิน เห็ดหูหนูเป็นอาหารสุขภาพยอดฮิตในปัจจุบัน ที่มีความนิยมมากขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่มีข้อควรระวังที่คนในส่วนใหญ่อาจไม่รู้จักหรือมองว่าเป็นของดีที่ไม่มีข้อเสียใดๆ ความจริงแล้วเห็ดหูหนูมีข้อดีและข้อเสียทั้งหมด ซึ่งเราไม่ควรลืมว่าการกินอาหารใดๆ ก็ต้องมีความระมัดระวังและความเข้าใจในการใช้งานเพื่อสุขภาพของเรา ช่วยขับถ่ายดี เห็ดหูหนูมีไฟเบอร์สูงที่ช่วยให้อุจจาระนิ่ม และเคลื่อนตัวดีแต่ถ้ากินเยอะแต่ดื่มน้ำน้อย จะทำให้ขับถ่ายยากกว่าเดิม เพราะไฟเบอร์ดูดน้ำจนแข็งตัวในลำไส้ ดังนั้นการดื่มน้ำพอเพียงเป็นสิ่งสำคัญเมื่อกินเห็ดหูหนู ไขมันต่ำ เห็ดหูหนูช่วยลดคอเลสเตอรอลได้เล็กน้อย เพราะมีไฟเบอร์ช่วยจับไขมันแต่ไม่ได้มีฤทธิ์แรงเท่ายาหรือโอเมก้าลบสามจากปลาทะเล จึงเหมาะกับการควบคุมอาหารมากกว่าการรักษาโรค สารต้านอนุมูลอิสระ เห็ดหูหนูมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบ และเสริมภูมิคุ้มกัน แต่ประสิทธิภาพยังไม่เทียบเท่าผลไม้สีเข้มหรือสารสกัดอย่างแอสแทเซนติน จึงไม่ควรมองว่าเป็นซูเปอร์ฟู้ด ชะลอการดูดซึมน้ำตาล เห็ดหูหนูมีใยอาหารที่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเหมาะกับคนที่ต้องคุมระดับน้ำตาลหลังอาหารแต่ไม่ใช่ตัวรักษาเบาหวานหรือแทนยาได้ ลดการก่อตัวของเกล็ดเลือด เห็ดหูหนูมีสารที่ช่วยลดการก่อตัวของเกล็ดเลือดเล็กน้อย ซึ่งอาจเป็นผลดีต่อสุขภาพหัวใจ และหลอดเลือดแต่สำหรับคนที่กินยาวอร์ฟาริน เอ็น โอ เอ ซี หรือแอสไพรินอยู่ห้ามกินเห็ดหูหนูปริมาณมาก หรือกินซ้ำถี่โดยไม่ปรึกษาแพทย์ คนเป็นนิ่วควรระวังปริมาณ เห็ดหูหนูมีออกซาเลตระดับปานกลางคนทั่วไปกินได้สบาย แต่ถ้าเป็นนิ่วในไตควรหลีกเลี่ยงการกินถี่หรือในปริมาณมาก เพราะอาจเพิ่มความเสี่ยงนิ่วซ้ำ เห็ดหูหนูแห้งต้องล้างดีมาก เห็ดหูหนูแห้งมีโอกาสปนเปื้อนดินเชื้อราหรือสารพิษจากเชื้อราก่อนนำมาปรุงควรล้างนานๆ แช่น้ำจนนิ่ม และล้างซ้ำอีกครั้งด้วยนะ และนี่คือคำแนะนำสำหรับการกินเห็ดหูหนูที่ถูกต้อง กินให้ถูกกินให้พอดี ดื่มน้ำพอเพียงเมื่อกินเห็ดหูหนู หลีกเลี่ยงการกินถี่หรือในปริมาณมากถ้าเป็นนิ่วในไต ล้างเห็ดหูหนูแห้งดีมากก่อนนำมาปรุง เห็ดหูหนูเป็นของดีที่ช่วยขับถ่ายดีไขมันต่ำ และช่วยคุมน้ำตาลแต่ไม่ใช่ยาหรือซูเปอร์ฟู้ด จำไว้ว่าการกินอาหารใดๆ ก็ต้องมีความระมัดระวังและความเข้าใจในการใช้งานเพื่อสุขภาพของเรา คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับเห็ดหูหนู คิดว่ามันเป็นอาหารสุขภาพที่ดีหรือไม่ มีความเห็นอย่างไรกับข้อมูลที่เผยแพร่อย่างกว้างขวางนี้ ช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณให้เราได้รับฟังด้วยนะครับ